มันเลิกกันไม่คาดนะ
นุยกับผู้ชายคนนี้เหรอ
ใช่ถึงอาจารย์ต้องถามก่อนว่าหนุยอ่ะมีมือที่สามมาหรือว่าหนุยเนี่ยไปเป็นมือที่สามเข้าวะ
ในความคิดนุยนุยน่าจะไปเป็นมือที่สามเข้าเพราะว่าทีแรกเขาบอกเขาเลิกกับเมียแล้วแต่พอมารู้ทีหลังคือเขาเลิกกันจริงแต่เขาเลิกไม่ขาด
อ๋อเออนั่นแน่นี่ดวงตั้งผัวพันมาตั้งแต่ปี63นะนุ63ยัน64ปีนี้
ถูกต้องค่ะนุยคบกับเขาตั้งแต่วันที่12วันที่9เดือนธันวาปีแล้ว
เออนั่นแน่ตั้งแต่63ยัน64ปีนี้ถึงยังไม่พ้นหลาวันหมายความว่าดวงหนุยนคือยังต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องราวรักสามเศร้านี่ปีนี้ทั้งปีมันเลิกไม่ขาดยังจบไม่ขาดถึงควายชายนั้นมันยังไม่ยอมเลิกกับหนุยนั่น
จริงเหรอ
อืมแต่ว่ามันแค่ห่างๆมัน
แต่